สวัสดีครับสำหรับคลิปที่ 1 นี้นะครับจะเป็นการพิจารณานะครับ เศรษฐกิจของประเทศนะครับว่าเราจะสามารถพิจารณาได้จากตัวแปรใดบ้างนะครับหลักๆก็คือจะมีอยู่ 3 ตัวแปรนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ 1. ตัว GDP นะครับหรือการพิจารณาผลผลิตหรือรายได้รวมของประเทศนะครับอันที่ 2 ก็คือการพิจารณาการว่างงานนะครับซึ่งจะถูกวัดโดยอัตราการว่างงานนะครับอันที่ 3 ก็คือการพิจารณา เงินเฟ้อนะครับ ซึ่งจะถูกวัดโดยอัตราเงินเฟ้อ เป็นการพิจารณา ว่านะครับระดับราคาสินค้าและบริการมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนในแต่ละปีนะครับโดยรายละเอียดของทั้ง3ตัวแปรเดี๋ยวจะได้พูดกันต่อไปนะครับ เศรษฐกิจ ของโลกนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายประเทศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราคงไม่สามารถพูดได้หมดนะครับสำหรับวันนี้จะพูดถึงเฉพาะประเทศที่สำคัญนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเราจะเอาข้อมูลของทั้ง3ตัวแปรมาดูกันเสร็จแล้วในตอนท้ายนะครับก็จะมีการ แนะนำนะครับว่าถ้าท่านสนใจที่จะไป ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับสามารถที่จะทำได้อย่างไรนะครับ สำหรับคลิปอย่างนี้ไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับบทที่ 1 นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการท่องเศรษฐกิจโลกนะครับหรือ A Tour of the World นะครับ เป็นการพิจารณาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆที่สำคัญนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ การพิจารณาเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งๆนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะ จำเป็นที่จะต้องจำกัดวงลงมาหน่อยนะครับนั่นก็คือการใช้การพิจารณาตัวแปรบางตัวนะครับ โดยเรานำข้อมูลของตัวแปรเหล่านั้นมาดูนะครับ ตัวแปรที่ ผู้คนมักจะใช้กันนะครับในทางเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับง่ายๆก็คืออันที่1นะครับ ผลผลิตนะครับเป็นการพิจารณามูลค่าผลผลิตที่ผลิตได้ในประเทศนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ GDP นะครับเดี๋ยวในตัวนี้เราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับในบทถัดไป เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับถ้าเห็นตัว GDP นะครับ ก็หมายถึงว่าเราพยายามที่จะวัดมูลค่าผลผลิตโดยรวมที่ประเทศผลิตได้นะครับ ผลผลิต ที่ผลิตได้ในประเทศนะครับมีมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถสื่อถึงนะครับ รายได้รวม เช่นเดียวกันนะครับ ในแง่นี้คือตัว GDP นั้นนะครับ มีความสามารถที่จะวัดได้นะครับทั้งมูลค่าผลผลิตรวม นะครับว่าเราผลิตสินค้าขึ้นมาโดยรวมแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับกี่บาทหรือกี่เหรียญนะครับ มูลค่าเหล่านั้นนะครับก็สื่อถึงว่า ผู้ผลิตนะครับ ในประเทศมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับลองคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าสมมุติผลิตน้ำขึ้นมา1ขวดมีมูลค่า10บาทนะครับ นั่นคือมูลค่าผลผลิตใช่ไหมครับ มูลค่าผลผลิต10บาทนั้นเมื่อขายออกไปนะครับก็จะเป็นรายได้ของผู้ผลิตใช่ไหมครับนั่นก็คือ เป็นรายได้ เพราะฉะนั้นนะครับ มูลค่าผลผลิต ก็สื่อถึงรายได้รวมเช่นเดียวกันการที่มี มูลค่าผลผลิตหรือรายได้รวมที่สูงๆนะครับนั่นก็คือมี GDP ที่มากก็สื่อถึงว่าประเทศนั้นนะครับ มีเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ มีรายได้ที่สูงทีเดียวครับ ตัวแปรที่2นะครับ ที่มักจะกล่าวถึงกันก็คือการพิจารณาการว่างงานนะครับหรือ unemployment นะครับ การว่างงานนั้นก็จะสามารถวัดได้โดยการพิจารณาสัดส่วนนะครับของผู้ว่างงานต่อกำลังแรงงานนะครับ หรือเราเรียกว่าอัตราการว่างงานนั่นเองนะครับ มีคำสองสามคำนะครับที่ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ อันแรกคือกำลังแรงงานนะครับ กำลังแรงงานก็คือ ผู้ที่อยู่ในวัยทำงานนะครับแล้วก็ แสวงหางานทำนะครับ แต่ผู้ที่อยู่ในวัยทำงานแล้วก็แสวงหางานทำนั้นนะครับก็มีอยู่2ประเภทใช่ไหมครับก็คือ1ผู้ที่ มีงานทำก็คือหางานแล้วก็ได้งานทำนะครับอีกพวกหนึ่งก็คือผู้ที่หางานแล้ว แต่ ไม่มีงานทำนะครับก็คือผู้ว่างงานนั่นเองนะครับ ตัวแปรนี้นะครับ อัตราการว่างงานนะครับก็พยายามจะไปดูว่าสัดส่วนของผู้ที่หางานทำนะครับ แล้วก็ว่างงานนั้นมีอยู่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับการที่มีอัตราการว่างงานที่สูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาของประเทศนะครับ ตัวแปรสุดท้ายนะครับที่มักจะกล่าวถึงกันก็คือภาวะเงินเฟ้อนะครับหรือ inflation นะครับ ก็จะวัดโดยอัตราการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาสินค้าและบริการนะครับ หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือการพิจารณาอัตราเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ อัตราเงินเฟ้อที่สูงนะครับแสดงให้เห็นว่าระดับราคาสินค้าและบริการนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยถึงการคำนวณของทั้ง3ตัวแปรในบทถัดไปนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับความหมายสั้นๆก็คือ ถ้าอัตราเงินเฟ้อสูงนะครับแปลว่าระดับราคาสินค้าและบริการในปีนั้นๆนะครับ เพิ่มสูงขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับในแง่นี้ก็คือเงินเฟ้อที่สูงๆนะครับก็มักจะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของหลักการคำนวณนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวชี้วัดเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อไปนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ก่อนที่เราจะไปพิจารณาข้อมูลของประเทศที่เราเลือกกันมาในวันนี้นะครับ เราก็จะใช้3ตัวแปรด้วยกันนั่นก็คือพิจารณา GDP นะครับดูผลผลิตหรือรายได้รวมว่ามีมากหรือน้อยในประเทศนั้นๆนะครับ ดูถึงอัตราการว่างงานนะครับดูว่ามีผู้ที่ว่างงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ สัดส่วนต่อกำลังแรงงานนะครับเป็นเท่าไหร่นั่นก็คือพิจารณาอัตราการว่างงาน แล้วก็สุดท้ายนะครับพิจารณาอัตราเงินเฟ้อดูว่าระดับราคาสินค้าและบริการนั้นนะครับเพิ่มสูงขึ้น จากปีก่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับในแต่ละปี ครับ ประเทศในโลกจากแผนที่นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็โอ้โหมีมากมายเลยนะครับเราคงไม่สามารถจะลงรายละเอียดในทุกๆประเทศได้นะครับ ในวันนี้เราจะเลือกมาเฉพาะบางประเทศแค่นั้นเองนะครับ ประเทศแรกที่เราจะดูก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหรือ USA นะครับ ซึ่ง USA นะครับก็จะ มีทั้งในส่วนของ mainland นะครับตรงนี้แล้วก็จะมี 阿拉斯ก้าแล้วก็ฮาวายด้วยนะครับ ประเทศกลุ่มที่ 2 ที่เราจะดูกันก็คือสหภาพยุโรปนะครับซึ่งก็อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าประเทศในยุโรปทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับหรือ EU ทุกประเทศนะครับบางประเทศเช่นสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ประเทศที่ 3 ที่เราจะดูกันก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนนี่เป็นประเทศเรียกได้ว่านะครับเศรษฐกิจค่อนข้าง บูมนะครับมาอย่างยาวนานนะครับในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายครับประเทศของเราเองนะครับประเทศไทย เราก็จะดูกัน 4 ประเทศนี้นะครับ ในอันที่ 2 นี้เป็นกลุ่มประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศเดียว สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับข้อมูลล่าสุดนะครับที่หาได้ สหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณนะครับจะเห็นว่าประมาณ319 ล้านคนนะครับ million คือล้านนะครับในปี 2014 นะครับ GDP นะครับเห็นไหมครับตัวแปรที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับ มีอยู่ 16.77 trillion หรือล้านล้านเหรียญนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับใน 4 ประเทศที่เราเลือกกันมา พิจารณานั้นนะครับสหรัฐอเมริกาจะมี GDP ที่สูงที่สุดนะครับ ในข้อมูลจากปี 2013 จาก World Bank นะครับ GDP ต่อหัวนะครับก็คือเอา GDP หารด้วยประชากรนะครับ ก็จะได้ตกเฉลี่ยนะครับ 53,000 เหรียญนะครับต่อหัวประชากรนะครับ ซึ่งถือว่าสูงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นว่าสูงกว่าประเทศจีนนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียว ครับ จะเห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศนะครับถ้าวัดโดยรวมจาก GDP มีมากเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายถึงการมี GDP ต่อหัวที่มากตามไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าประชากรมีมากหรือน้อยนะครับแต่ในกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับเนื่องจากประชากรยัง มีไม่มากเทียบเท่ากับอย่างประเทศจีนที่มีอยู่ถึง เกิน 1,000 ล้านคนนะครับอันนั้นก็จะทำให้ เวลาหารต่อหัวแล้วก็จะน้อยกว่านะครับ อัตราการเจริญเติบโตของ GDP นะครับนั่นก็คือว่า GDP โตแต่ละปีมากน้อยแค่ไหนนะครับในปี 2013 ก็อยู่ที่ 2.2% นะครับ อัตราเงินเฟ้อหรือ inflation นะครับอยู่ที่ 1.5% นะครับอันนี้ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับแต่อัตราการว่างงานนี่ จริงๆถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับค่อนข้างสูงก็คือ 7.4% นะครับ เป็นข้อมูลในปี 2013 เช่นเดียวกันนะครับเทียบกับประเทศไทยนะครับซึ่ง วิ่งอยู่ประมาณ ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวต่ำกว่า 1% นะครับเพราะฉะนั้น เทียบกับประเทศไทยแล้วถือว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการว่างงานน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาพอสมควรเลยทีเดียวครับ ประเทศในกลุ่มที่2นะครับก็คือสหภาพยุโรปนะครับก็จะเป็น สหภาพที่รวม หลายๆประเทศเข้าด้วยกันนะครับ ที่เราพิจารณากันอยู่นี้นะครับจะพบว่าประเทศในยุโรปไม่ได้มี ทุกประเทศนะครับ เป็นสมาชิกนะครับอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นอร์เวย์นะครับก็ไม่ได้เป็นสมาชิก ดังนั้นนะครับ ข้อมูล ที่เราจะโชว์นี้นะครับก็เฉพาะประเทศที่อยู่ในพื้นที่สีเหลืองๆนี้นะครับ ประชากรของสหภาพยุโรปก็อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านคนนะครับ ในข้อมูลปี 2014 นะครับ GDP ของสหภาพยุโรปถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ 17.96 trillion นะครับ จะพบว่านะครับ อันนี้เป็น GDP รวมนะครับของหลายประเทศเลยนะครับของทั้งสหภาพยุโรปนะครับ ไม่ได้หมายความว่าประเทศใดประเทศหนึ่งในสหภาพยุโรปจะมี GDP ที่สูงขนาดนี้นะครับ GDP ต่อหัวนะครับหรือรายได้เฉลี่ยต่อหัวถ้าเราจะ พูดง่ายๆนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 28,000 เหรียญนะครับ 29,000 เหรียญ ต่อหัวนะครับก็ถือว่าสูงกว่าประเทศไทยพอสมควรเดี๋ยวเราจะได้เห็นข้อมูลกันนะครับ ในส่วนของ GDP growth นะครับ หรืออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับพบว่าค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ แทบจะไม่โตเลยก็คือ 0.1% นะครับ อันนี้ข้อมูล ในปี 2013 นะครับเราคงจะได้พูดถึงประเด็นว่า ทำไมในช่วงหลังนี้นะครับ สหภาพยุโรปประสบปัญหามากนะครับทั้งเรื่องของ GDP growth แล้วก็นี่เห็นไหมครับ unemployment หรืออัตราการว่างงานที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสูงกว่าสหรัฐอเมริกาอีกนะครับ สหรัฐอเมริกาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ 7.4% นะครับ แต่สหภาพยุโรป โดยรวมนะครับ 10.47% เลยทีเดียว ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ว่า inflation นะครับหรืออัตราเงินเฟ้อก็อยู่ที่ประมาณ 1.39% นะครับ ไม่ได้มากเท่าไหร่ ลำดับถัดมานะครับประเทศจีนครับ ประเทศจีน เราก็ทราบอยู่ว่านะครับเป็นประเทศที่มีประชากรสูงมากเลยทีเดียวนะครับ 1.37 billion หรือ 1.37 พันล้านคนนะครับโอ้โหคน 1,000 ล้านคนนี่ มากน้อยแค่ไหนนี่ไม่น่าจะพูดไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะครับ เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจีนนะครับหรือรายได้รวมหรือผลผลิตรวมที่วัดผ่าน GDP นี้อยู่ที่ 9.24 trillion นะครับหรือ 9.24 ล้านล้านเหรียญนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับแต่ถ้านับว่านี่เป็นประเทศ แค่หนึ่งประเทศนะครับก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ จากการที่ประเทศจีนมีประชากรสูงมากเลยนะครับแล้วก็ แม้ว่าจะดู GDP จะพบว่าค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันแต่นะครับ เมื่อหารออกมาต่อหัวแล้วนะครับอยู่เพียงแค่ 3,583 เหรียญ ต่อหัวนะครับ เทียบกับเห็นไหมครับสหภาพยุโรปต่อหัว 28,000 แล้วก็สหรัฐอเมริกา 53,000 ถือว่าค่อนข้างห่างทีเดียวนะครับ แต่ GDP growth นะครับหรืออัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับประเทศจีนก็คือต่อเนื่องค่อนข้างยาวนานเดี๋ยวเราจะได้เห็นข้อมูล เป็นรายปีนะครับในระยะหลัง เปรียบเทียบกันระหว่าง 4 ประเทศที่เราเลือกมานะครับอัตราเงินเฟ้อก็ อยู่ <coughs> ในระดับยังพอรับได้นะครับ 2.63% การว่างงานก็อยู่ในระดับที่ ถ้าเทียบกับ สหภาพยุโรปเห็นไหมครับก็ยังน้อยกว่านะครับเกือบครึ่งเกินครึ่งนะครับ แล้วก็ยังน้อยกว่าสหรัฐอเมริกา สุดท้ายนะครับประเทศไทยของเราเองนะครับ ประเทศไทยเราก็ พูดกันตามตรงก็คือเราเป็นประเทศเล็กนะครับประชากรเราก็อยู่ที่67ล้านคนนะครับโดยประมาณ GDP ของเราก็ประมาณ387ล้านเหรียญนะครับ ขอโทษครับ387พันล้านเหรียญนะครับ GDP ต่อหัวก็อยู่ที่ประมาณ 3,437 เหรียญนะครับ ลองดูเทียบกับประเทศจีนเห็นไหมครับไม่ค่อยต่างเลยนะครับแม้ว่าประเทศจีนจะใหญ่กว่าเราเยอะถ้าเราวัดโดยภาพรวมนะครับแต่ว่าถ้าดู รายได้เฉลี่ยต่อหัวนะครับ เราค่อนข้าง ใกล้เคียงนะครับกับจีน อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับก็อยู่ในระดับที่ ไม่สูงมากนักนะครับ อัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับพอรับได้นะครับอยู่ที่ 2.2% นะครับ ที่น่าสนใจก็คือประเทศไทยนะครับมีปัญหาการว่างงานโดยภาพรวมค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเห็นไหมครับว่าเรามีอัตราการว่างงานอยู่ที่แค่ 0.7% แค่นั้นเองนะครับในปี 2012 นะครับแต่นี่เป็นภาพรวมการว่างงานนะครับถ้าเราลงลึกไปใน ประเภทของผู้ว่างงานอาจจะมีบาง ประเภทของผู้ว่างงานที่มีปัญหาอยู่เยอะนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับ อัตราการว่างงานของประเทศไทยถือว่าต่ำครับ คราวนี้เราลองมาดูข้อมูลรายปีนะครับ ย้อนหลังไปสักประมาณ 7-8 ปีนะครับดูตัวแรกก่อนนะครับก็คืออัตราการเจริญเติบโตขอโทษครับอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับหรือดูจากอัตราการเติบโตของ GDP นะครับ ใน 4 ประเทศที่เราเลือกมานะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับประเทศจีนนะครับโอ้มี GDP ที่ สูงอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับจริงๆเปรียบเทียบกับทั้งโลกนะครับจีนสูงนะครับ แต่ก็จะเห็นว่ามีช่วงนะครับเห็นไหมครับปี 2009 ที่ สหภาพยุโรป ประเทศไทยนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับมี ปัญหา ก็คือ GDP growth นะครับลดต่ำกว่าศูนย์นะครับเห็นไหมครับตรงช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เกิดอะไรนะครับถ้าหลายคนจำได้ก็คือเป็นช่วงของวิกฤต ซับไพรม์นะครับ ในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นช่วงที่เศรษฐกิจค่อนข้างแย่นะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของ GDP growth แตกต่างกันไปนะครับ ตัวแปรถัดไปนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับ ปี 2009 อีกแล้วเห็นไหมครับในช่วงของ บางคนก็เรียกวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ บางคนก็เรียก subprime mortgage ขอโทษครับ subprime mortgage crisis นะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูก ก็จะเห็นว่านะครับอัตราเงินเฟ้อก็จะลดลงนะครับในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ประเทศส่วนใหญ่ก็เห็นไหมครับว่าอัตราเงินเฟ้อก็จะวิ่งนะครับคล้ายๆกันนะครับ ตั้งแต่ช่วง 2007 มานะครับ ส่วนอัตราการว่างงานนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับประเทศไทย มี อัตราการว่างงานที่ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ ในรอบ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับประเทศจีนนะครับที่ค่อนข้างคงที่เห็นไหมครับซึ่งจะแตกต่างกับสหภาพยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่ ในช่วงปี 2008-2009 นะครับ แนวโน้มกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็ สูงกว่า ของทั้งจีนและไทยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็แสดงว่ามีปัญหาการว่างงานอยู่นะครับ ครับ สำหรับ คลิปที่ผ่านมาเราพูดอย่าง คร่าวๆนะครับไม่ได้ ลงลึกมากเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถพิจารณาตัวแปรได้แล้วก็ดูว่าตัวแปร แต่ละตัวแปรนั้นนะครับแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับข้อมูล ที่ผ่านมานะครับในระยะ 7-8 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะ ไปดูข้อมูลด้วยตัวเองคือสนใจประเทศอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ยกตัวอย่างมาหรืออยากจะทำกราฟที่เห็นนี่นะครับ ที่เห็นอย่างนี้ด้วยตัวเองนะครับสามารถเข้าไปได้นะครับที่ เว็บไซต์ของ World Bank ครับข้อมูลที่แนะนำนะครับก็คือ World Development Indicators นะครับ เราสามารถเข้าถึงตัวนี้นะครับได้ หลายช่องทางนะครับช่องทาง ที่ผมใช้นะครับก็คืออันนี้นะครับอันที่1ก็คือไปที่ data.worldbank.org/indicator นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเราก็เลือกตัวแปรที่เราสนใจนะครับว่าเราอยากจะเปรียบเทียบโดยใช้ตัวแปรอะไรเป็นหลัก เสร็จแล้วก็เลือกกราฟนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อประเทศ add เข้าไปนะครับ เราก็สามารถจะได้กราฟคล้ายๆอย่างนี้เห็นไหมครับ ผมก็เลือกอัตราการว่างงานนะครับเสร็จแล้วก็เลือกประเทศก็คือ United States นะครับ European Union China แล้วก็ Thailand นะครับ แล้วก็มันก็จะทำกราฟให้เรา หรือถ้าใครชอบใช้ Google นะครับก็สามารถเข้าผ่าน Google ได้นะครับที่ Google Public Data นะครับ สำหรับนักศึกษานะครับที่เรียนอยู่ที่คณะ เศรษฐศาสตร์มอ.นะครับ เราก็จะได้ทำกิจกรรม อันนี้นะครับในชั้นเรียนต่อไป สำหรับคนที่ อยากจะได้รับโจทย์นะครับว่าจะไปดูข้อมูลด้วยตัวเองจะเทียบประเทศอะไรดีนะครับ ผมก็มีตัวอย่างนะครับว่าถ้าสนใจนะครับลองเปรียบเทียบ GDP growth นะครับของไทยนะครับกับประเทศต่างๆในอาเซียนเห็นไหมครับเราอยู่ ใน AEC นะครับลองเปรียบเทียบดูซิว่าไทยกับประเทศในอาเซียน เป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเทียบอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ หรือเราจะเทียบตัวแปรอื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความสนใจ เราจะเทียบ GDP growth ของไทยนะครับกับประเทศในแอฟริกานะครับเห็นไหมครับเราไม่ได้เลือกประเทศในแอฟริกามาเลยในคลิปนี้นะครับ หรือเราจะลองเปรียบเทียบอัตราการว่างงานนะครับของไทยกับประเทศต่างๆในประชาคมยุโรปนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายประเทศเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องเลือกว่าเราสนใจประเทศไหนนะครับ หรือจะลองเทียบอัตราเงินเฟ้อนะครับของไทยกับประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาใต้นะครับ เหล่านี้ก็อาจจะเป็นโจทย์เล่นๆนะครับ ไปทดลองทำดู สำหรับคลิปบทที่1นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้แต่จะพยายามนะครับให้มันสั้นลงในครั้งต่อๆไปครับสวัสดีครับ